สวัสดีครับ วันนี้เรากยทจังหวัดเลยนะครับ มาติดตาม การรวบรวมยางเพื่อขาย <coughs> ผ่านตลาดกลางยางพารานะครับ ตลาดกลางหนองคายครับของเรา โดยยางนี้เป็นยาง EUDR นะครับ ผ่านระบบ การประมูลหรือว่าเสนอราคาไทยรับเบอร์เทรดหรือว่า TRT ของตลาดกลางหนองคายครับ เราอยู่ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดครับ วันนี้ประมาณสัก120 ตัน ยางสวยงามมากครับวันนี้ DRC น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 64 65 อยู่ช่วงนี้แหละครับ สนับสนุนโดยการยางแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการ สุ่มผ่านะครับ สุ่มผ่า ผ่าก้อนยางครับ เพื่อที่จะดูข้างในว่ามีสิ่งปลอมปนไหมนะครับ เป็นการสุ่มนะครับ ไม่ได้ผ่าทุกก้อนทุกถุง